มารู้จัก Elite Raid และทำไมได้เป็น EX Raids Gym สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ มาพูดถึง Elite Raid กันนะครับวันนี้นะครับ ก็ Elite Raid นะครับมันคืออะไรนะครับ ก็บางคนก็จะเห็นไข่แดงๆเหมือนในหน้าจอแบบนี้ นะครับผมไอ้ไข่แดงๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นไข่แล้วมีรูปเห็นไหมฮะ นี่รูปบอกว่าเป็นไข่ห้ากะโหลกนี่นะฮะหรือว่าถ้าเอาง่ายๆสำหรับผมคือไข่ห้าดาว นะฮะแล้วก็บอกเวลาตรงนี้นี่นะฮะก็จะเป็นไข่บอสนะครับห้าดาวแล้วกันแต่เป็นบอสพิเศษหน่อยที่ไม่ได้เกิดทั่วไปแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอีกเมื่อไหร่อาจจะใช้กับโปเกมอนมายานะครับที่ผ่านมาก็ ถูกใช้กับ โปเกมอนมายาหลายๆตัวนะอ่าสองตัวแล้วมั้งฮะใช่ไหมครับฮูป้า ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวอื่นไหม ไม่แน่ใจจำไม่ได้มีฮูป้าละตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเรจินะฮะร่างกาล่า นะฮะ เรจิดราโก้กับเรจิกิกี้ปะอีอีอีเลกี้นะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับก็ ผมไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีอีกไหมนะฮะมีหมายหมายถึงมีตัวอื่นอีกไหมมีอยู่แล้วนะฮะแต่ไม่รู้ตัวอะไรแล้วกัน นะฮะ เป็นการตีบอสที่เดี๋ยวมันจะมีหลากหลายรูปแบบแน่นอนนะฮะในการตีบอสนะครับ ก็ไข่ตอนนี้จะเปิดออกมาก่อนนะฮะ คือไข่เนี่ย เมื่อวานนะครับเมื่อวานไข่ออกมาตอนหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นแล้วก็เกิดความวุ่นวายมีบั๊กนิดหน่อยก็คือบางที่ไม่มีไข่นะครับ แล้วก็พอบอส เกิดไข่แบบนี้นะฮะมันจะบอกเวลาเห็นไหมห้าชั่วโมงก็คือมันจะมีเวลาตีนะครับมันจะมีเวลาตีก็คือ อ่ารอบสิบเอ็ดโมงนะฮะซึ่งมันจะสุ่มนะยิมไหนไม่รู้แหละนะครับ ยิมที่เป็น E X Rate เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีว่า E X Rate มันมายังไงนะครับ อ่าก็จะมีรอบสิบเอ็ดโมงนะฮะรอบบ่ายสองโมงและรอบห้าโมงเย็นนะครับจะสุ่มไปแต่ละยิมไม่ซ้ำกันแล้วบอสที่เกิดนะครับจะเกิดแค่สามสิบนาทีเท่านั้นนะครับ แล้วต้องไปตีที่ใต้ยิมครับไม่สามารถใช้บัตรรีโมทได้นะครับผมก็ต้องรวมเพื่อนกันอย่างน้อยก็ห้าคนนะฮะไปช่วยกันตี นะครับผม อ่ะไม่สามารถใช้บัตรรีโมทได้ต้องตีใต้ยิมเท่านั้นแล้วบอสจะเกิดแค่สามสิบนาทีเพราะฉะนั้น การตีมันไม่สามารถตีหลายรอบได้ละครับนะฮะไม่สามารถตีหลายรอบได้ในที่นี้ของผมก็คือ เอ่อเช่นบางคนมีหลาย ไอ ดี ใช่ไหมครับเพื่อนฝากมาอะไรเงี้ยนะครับ อย่างมากนะผมว่าได้ได้สองรอบ รวมจับนะสองรอบนี้ตึงละตึงละสองรอบนะ อ่านะครับและการตีบอสนะครับอ่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะในการตีบอสถ้าตีแล้ว อ่าจับไม่ได้จะไม่มีสิทธิ์ตี ไม่มีสิทธิ์ตีใหม่นอกจากตีแล้วเราตีบอสแล้วไม่ชนะบอสจะตีใหม่ได้ในยิมนั้นๆนะ ในยิมยิมเดิมนะ อ่าถ้าจับไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ตีแล้ว นะครับถ้าเอาชนะไม่ได้ ตีใหม่ได้ครับนะฮะ อ่าในหนึ่งยิมนะในหนึ่งยิมนะครับแล้วทีนี้ แล้วยิมนะครับนี่ที่เป็น EX Raid นะฮะ EX Raid แบบนี้ นะครับเนี่ยเวลาเข้ายิมจะดูครับดูดูแล้วมันจะมี EX Raid เกิดขึ้นนะนี่ปึ๊บ ตรงบนมุมซ้ายเนี่ยเวลาเข้าไปในยิมดูครับ EX Raid ยิม นะฮะยิมนี้มันมาจากไหนนะครับ EX Raid ยิมเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเกิดขึ้นได้ยังไง อ่าเดี๋ยวผมขอพาไปดูก่อนว่า รอบตัวผมเนี่ยมี EX Raid ยิมยังไงนะครับผมจะใช้ Campfire นะครับนี่ นะฮะ Campfire ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ทุกคนนะจะใช้ได้เฉพาะบางคนอยู่นี่เห็นไหมฮะมัน Campfire เนี่ยจะสามารถเห็นไข่บอสได้ในระยะไกลๆด้วยนะครับเห็นได้อย่างเดียวนะ อย่างยิมนี้ นะฮะยิมชื่อป้าย Beehive นะครับอ่าผมกดออกก่อนปึ๊บ แล้วซูมหน่อย นี่ มันจะอยู่แถวๆนี้ นะแถวนี้อันนี้คือมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะฮะแล้วก็อยู่แถวนี้อันนี้ผมไปสร้างเสาไว้เองแล้วบังเอิญมันเป็น EX Raid นะครับ น่าจะเป็นเพราะตรงพื้นที่ตรงเนี้ย มันเป็นเคยเป็นพื้นที่ที่แบบว่างเปล่าแล้วเป็นเหมือนทุ่งหญ้ามาก่อนนะครับ แล้วลองไล่ไปดู มีอีกไหมนะฮะ เอ่อ อ่ะ จริงๆมันมีตรงนี้อีกนะครับ นี่ นี่คือยิมซีบ้าชายนะฮะยิมพวกเราจะเรียกว่ายิมม้าลายนะครับ อ่าม้าลายจะอยู่แถวหน้าฮอ Impact Hall นะครับ Impact Arena นะครับนี่เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นได้ยังไงนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ สวนสาธารณะ นะครับสวนสมเด็จนี่มีหมดเลยสี่ยิม นะครับคือในสวนสมเด็จมีทั้งหมดสี่ยิมนะครับวันนี้ผมไปสร้างไว้ นะครับแล้วทั้งสี่ยิมเป็น EX Raid หมดเพราะอยู่ในพื้นที่สีเขียวหรือว่าเป็นพื้นที่ สวนสาธารณะจะเป็น EX Raid นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นะครับก็ ของมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ EX Raid Gym มันเกิดขึ้นได้ยังไงผมอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า EX Raid Gym นะครับมันจะเกิดขึ้นบริเวณที่เป็น สวนสาธารณะ นะครับหรือบริเวณที่เป็นพื้นที่สีเขียว ไอ้คำว่าพื้นที่สีเขียวนะครับทั้งในเกมนะครับ แล้วก็ ในแมปนะครับซึ่ง นะครับ โปเกมอน โก เนี่ยนะครับจะใช้ นะครับ Google Street Map นี่ฮะ นี่ Google Street Map นะฮะซึ่งเป็นแมปที่คล้ายๆ Google เฮ้ยเมื่อกี้ผมพูด Open Street Map นะครับ อ่า Open Street Map จะเป็นแมปที่ให้ใช้ฟรีนะครับเป็นเหมือน Community นะครับที่เขามาทำด้วยกัน และใช้ฟรี มีข้อมูลแผนที่ที่ซับซ้อนมากนะครับ อ่า <coughs> อย่างเมื่อกี้นะครับที่ผมให้ดู ยิมที่ชื่อว่า Beehive นะครับมันอยู่แถวๆนี้ นะฮะยิมที่ชื่อ Beehive มันอยู่แถวนี้ นะฮะ อ่าเป็นไปได้ว่านะครับอันนี้พอดีมันอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันไม่ใช่พื้นที่สีเขียวก็จริงนะแต่เมื่อก่อนมันอาจจะเป็นนะครับก็เลยเป็น EX Raid แต่มันจะมียิมอีกสามยิมตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ยังไม่ใช่ นะครับแต่ว่าต้องรอรอบต่อไปบางคนบอกเอ้ยยิมผมก็อยู่ในสวนไม่เป็นนะครับเขาจะมีรอบในการปรับว่ายิมไหนเป็น EX ยิมไหนไม่เป็น EX นะครับยิมใหม่ๆที่เกิดในสวน นะครับ มันยังไม่เป็น EX ตอนนี้นะครับยังไม่เป็น EX เนี่ยตรงนี้มีสามยิม นะครับ เนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้ นะครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูนะครับ นี่นี่นี่ ปื๊บ นะฮะ ตรงบริเวณนี้ ใช่ไหมบริเวณนี้ อันนี้มันโนวาเทลไม่ใช่ อ่านี่นี่นี่แถวนี้ แถวนี้จะมีศาลอยู่นะฮะศาลม้าลายอยู่ นะครับอ่าตึดตึดปกติแผนที่จักรยานแผนที่ขนส่ง อ่าพอดีของผมมันไม่มีไอ้นี่นะเป็น ต้องแก้ไขก่อนนี่คลิกแก้ไข คือผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่เข้าไปแล้วก็แก้ไขได้นะฮะยิมมันจะอยู่บริเวณนี้ นะฮะยิมมันอยู่บริเวณนี้แล้วมันบังเอิญเป็น EX Raid นะครับเนื่องจากอาจจะเป็น ตรงนี้มันเป็นอะไรเป็นสวนเล็กๆอันหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่มียิมนะฮะส่วนสวนแล้วก็มี ศาลอยู่นะครับอ่ะอันนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดอ่ะไปที่สวนแล้วกันนะครับ ที่เป็น EX Raid ตั้งสี่ยิมนะครับ นี่ เห็นไหมครับ จะเห็นว่ามันจะมีบริเวณนี้บริเวณนี้ ตรงนี้ นะฮะแล้วก็ตรงนี้ มันเป็นสวนอยู่นะครับก็เลยเป็น EX Raid นะครับแล้ว นี่ฮะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับสามารถแก้ไขได้ นี่นะฮะ สามารถแก้ไขบริเวณนี้เป็นอะไรได้เนี่ยฮะมันจะบอกว่าพื้นที่รอบปุ๊บเนี่ยเป็นสวนสาธารณะ นะครับ บริเวณนี้ก็เลยเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะฮะ แล้วถ้าบริเวณนี้ นี่ ปุ๊บเห็นไหมเป็น green field เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับรอทำอะไรสักอย่างส่วนอันนี้ เป็นอะไร orchard นะครับ นี่อันนี้เป็นสวนสาธารณะ เนี่ยนะครับถ้ายิมตรงนี้ ก็จะเป็น EX Raid ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เห็นเป็นนี่ก็จะเป็นสครับนะครับ อ่าปึ๊บ นี่จะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ละพื้นที่มันต่างกันนะแต่ละพื้นที่ต่างกันแต่ส่วนใหญ่ EX Raid จะเป็นบนพื้นที่สวนสาธารณะซะเป็นส่วนใหญ่ นะฮะจะมีบางพื้นที่บ้างที่เป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็มันเป็นให้ นะครับมันเป็นให้ นะครับ อ่าอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยตรงนี้มีสองยิมก็จะเป็น EX Raid เช่นกัน นะครับตอนอ่า Open Street Map เปิดโอกาสให้เราแก้ไขได้นะครับถ้าพื้นที่ไหนที่เราเฮ้ยตรงนี้มันเป็นสวนนะแต่ทำไมมันไม่เป็นสีเขียวเราสามารถ มาเพิ่มได้นะครับมาเพิ่มได้ นะครับซึ่งผมจะไม่ไม่ไม่สอนวิธีการทำแล้วกันนะมันจะวุ่นวายไปนะครับ อ่ะสำหรับ EX Raid Gym ก็ประมาณนี้ครับผมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับ อ่าเป็นไปได้ยังไงเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับก็เหตุผลก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะทีนี้เรารู้จัก EX Raid Gym แล้ววันนี้นะฮะเริ่ม สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ ไปถึงห้าโมงเย็นเลยนะครับอ่ะถ้ามี EX Raid Gym เขาก็จะประกาศนะครับผมก็รอฟังประกาศถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ